เสนอรายการพบหมอ
ยศกร
เอาละครับ ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกชมรมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการพบหมอยศกร อยู่กับผมหมอยศกรดำเนินรายการครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อของเหรียญออนไลน์นะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยผมได้ลองสุ่มเพื่อหาค่าเปอร์เซ็นต์ว่ากล่องสุ่มยาบัฟบวก drop เนี่ยมันมีโอกาสได้เท่าไหร่นะครับ แต่ในตอนที่แล้วหมอสุ่มไปแค่ สามสิบสี่ กล่องนะครับ ที่สุ่มไปแค่นั้นก็เพราะว่าอยากจะพิสูจน์ rate นะครับให้ไวที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ดู เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าจะเอาเหรียญออนไลน์เนี่ยไปสุ่มดีไหม หรือว่าเอาไปขายดีกว่า ซึ่งผลปรากฏออกมาว่าผมเปิดไปทั้งหมด สามสิบสี่ กล่อง ผมได้ยาบัฟมาทั้งหมด สาม อันนะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ใน อี พี นี้เนี่ยหมอได้ไปซุ่มเตรียมเหรียญออนไลน์มาแล้ว สองหมื่น เหรียญนะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิปหรืออัปเดตอะไรเลยเป็นเดือนๆนะครับ บางคนที่คิดว่าผมเบื่อไปแล้วเลิกเล่นไปแล้วนะครับ จริงๆก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนะครับ แค่ไปซุ่มดองเหรียญออนไลน์มานะครับ แล้วก็ไปทำบุญ เก้า วัดนะครับ เพื่อเสริมโชคลาภในการเปิดกล่องครั้งนี้นะครับ ก็ใน อี พี นี้หมอจะใช้ตัวหลักเนี่ยเปิดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาเหรียญออนไลน์ไปเปิดที่ตัวอื่นแล้ว หมอมั่นใจบุญบารมีในครั้งนี้ของหมอมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ผมถือว่าผมลงทุนลงแรงมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นไง หาข้ออ้างกลบความขี้เกียจเนียนวะ <laughs> อ่ะ กลับมาเรื่องการสุ่มดีกว่าครับ สองหมื่น เหรียญเนี่ยก็จะสามารถแลกกล่องสุ่มได้ หนึ่งร้อย กล่องพอดีนะครับ มันก็จะสามารถวัดได้เป๊ะๆเลยว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ยาบัฟกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาแลกกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็นกล่องอันนี้นะครับ เหมือนเดิม หนึ่งร้อย อัน สองหมื่น เหรียญพอดีครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดนะครับ โดยผมคาดหวังไว้นะ จากคลิปที่แล้วมัน เก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าหมอเปิด หนึ่งร้อย กล่องเนี่ย ต่ำๆหมอควรที่จะได้ เก้า อันนะ ถ้าได้น้อยกว่านี้นี่ก็น่าผิดหวังน่าดูนะครับ อุตส่าห์ไปทำบุญมาตั้ง เก้า วัดนะ อ่ะ ไปเริ่มเปิดทีละกล่องเลยครับ อ่ะ เป็นคุกกี้มาก่อนนะครับ ชิวๆครับผม อ่ะ มาแล้วครับ สามกล่องมาแล้วหนึ่งอัน อ่า เอาเรื่องนะครับอ่า สิบ อันได้มาสองอันแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไป เปิดไปอีกสิบทีครับ โอ้ สิบ อีกสิบที ไม่ได้เพิ่มเลยนะครับ รอบนี้เกลือนะครับ อ่า มาแล้วครับ อีกอันหนึ่ง โอเคครับ ผ่านไป สามสิบ กล่อง ได้มา สาม อันก็ยังอยู่ในเรท สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ยังไม่ถือว่าเกลือนะ อ่า มาอีกอันหนึ่งละ โอเค สี่สิบ อันได้ยาบัฟมาสี่อันก็ยังอยู่ในเรท สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เออ ยังไม่พลาด ยังไม่พลาด ไปสิบทีอย่างรวดเร็วครับ อ่า ได้มาอีกหนึ่งอัน เอ้ย ไม่ใช่สองอันดิ เยส เยส อย่างเอาเลยว่ะ ล็อตนี้ ตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปต่อเลยดีกว่าครับ อ่า นั่นไงกูว่าแล้ว ล็อตนี้ต้องไม่ได้ โดนเว็บดูดคืนหมดทุกคน ไปต่ออีกสิบครับ ผ่านไป เจ็ดสิบ กล่องได้มาเจ็ดอันนะครับ อุ้ยอุ้ยกี่อันติด สองอันติด โอ้ อ่า ยี่สิบ ทีนี่ ขอเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ เปิดแบบพืชเดียวเลยนะ ยี่สิบ ที อ่ะ เดี๋ยวลากใส่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ ไปครับ อีก ยี่สิบ ที โอเคครับ จากการทดลองในครั้งนี้นะครับ เปิดยาบัฟไปทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่องนะครับ ได้เป็นยาบัฟมาทั้งหมด สิบเอ็ด อันนะครับ คุกกี้ แปดสิบเก้า อัน ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายๆเลยก็คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าอยู่ในเรทนะครับ ก็ไม่ถือว่าห่างจากเดิมเท่าไหร่ จากคลิปที่แล้วเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็การันตีได้เลยว่าอัตราการเปิดเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตีเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ
คำสามิดาสวัสดีครับในกระเป๋าไม่มียา ชอบไปรัชดา กูชอบดารา ไม่ดาวิกาอัมพัชรภามีนพิชยา บุ๋มปนัดดา มาออนภาเนยโชติกา อภิสดา อุรัสยา มิชลิดา ปอยตรีชดาคริสหอวัง มีน้ำแดงและจะกินน้ำสวง มีน้ำสวงและจะกินน้ำแดง มีน้ำแดงและจะกินน้ำสวง หรือกินน้ำแดง
โอมกินขนมมา
ไม่เอาพี่มันยาวอ่อนดิ